สวัสดีครับ ผมบักอ้วนพาสแตก วันนี้จะมาแจกสูตร ปลานึ่งเต้าเจี้ยวนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้วเมื่อวาน โดยสูตรเนี้ยเป็นสูตรทำกันง่ายๆ อยู่บ้านนะครับ ก็จะมีแค่ใส่แค่น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะครับ ผงปรุงรส น้ำตาลนะครับ เต้าเจี้ยวอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ แต่อย่าใส่เยอะมาก เดี๋ยวมันจะเค็ม ซอสหอยนางรม แล้วเราก็จะเติมน้ำอุ่น หรือน้ำธรรมดาทั่วไปเพื่อให้มันเจือจางนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนึ่งกันครับผม